แต่อิสลามไม่ได้บังคับขนาดว่าคนป่วยคนไม่สบายหรือแม่ ที่กำลังให้นมลูก
ค่ะ
คุณสามารถที่จะยกเว้นผ่อนผันได้
ค่ะ
แล้วก็ไปจ่าย อาหารไปจ่ายให้กับคนจน
ค่ะ
ต่อวันต่อวันเป็นการทดแทน
อ๋อค่ะ
ยกเว้นคนที่ สุขภาพไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
แล้วแม่ที่ให้นมลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ไม่ไม่ถือศีลอด
วิทยุ กรมประชาสัมพันธ์มาเล่าขานเรื่องชายแดนใต้งามสมฟังแล้วจะรู้ว่าที่นั่นน่าชื่นชมแผ่นดินอุดมสมบูรณ์แหล่งงดงาม
ทิวเขาอาหารและผู้คน หลากล้นมากมีที่ปลายดามขวานสงบสุขทุกศาสนาอยู่ร่วมสุรา ไทยพุทธมุสลิมคือเพื่อนบ้านอยู่ร่วมกัน
รายการใต้สันติสุข รายการใต้สันติสุข เรื่องเล่าสนุกแสนสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวชายแดนใต้ไปพร้อมกัน และร่วมกันเข้าใจ ในวิธี เรื่องเล่าชายแดนใต้จะพาให้เข้าใจผู้คนที่ชายแดนกินอยู่ร่วมกันแน่นแฟนชายแดนใต้มีสุขทุกคืนวัน ยะลาปัตตานีนราธิวาสไม่พลาดในช่วงล่องใต้ชายแดนงามทุกช่วงอยากให้ท่านติดตามรายการใต้สันติสุขทุกครั้งไป รายการใต้สันติสุข รายการใต้สันติสุข เรื่องเล่าสนุกแสนสุขสันต์ เรียนรู้เรื่องราวชายแดนใต้ไปพร้อมกัน และร่วมกันเข้าใจคนชายแดน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขค่ะ วันนี้ค่ะเรายังคงพาทุกท่านมาอยู่ที่มัสยิดกลางบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่กับอิหม่ามนิวัฒน์โพบางค่ะ ซึ่งจะมาพูดคุยในเรื่องของหลักการทางพระพุทธเอ่อทางศาสนานะคะ ของอิสลามนะคะ และก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอิหม่ามคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็ยังคุยกันต่อเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราทิ้งท้ายกันไว้ในเรื่องของเดือนรอมฎอนนะคะ
ครับ
หรือว่าถือศีลอดนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงในเรื่องของการถือศีลอดแล้ว หลังจาก
ครับ
ครบเดือนถือศีลอดแล้วเนี่ยจะมีพิธีอะไรต่อหลังจากนี้คะ
ครับ ก็คือ อิสลามนี้จะมีวันรื่นเริงอยู่สองวัน
ค่ะ
วันที่หนึ่งก็คือวัน หลังจากเราถือศีลอดแล้ว วันถัดไปก็คือเราต้องฉลอง ฉลองการถือศีลอดนะ ก็คือวันที่มุสลิมทุกคน จะต้องพร้อมกันแล้วมาละหมาดที่มัสยิดแต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากละหมาดเสร็จแล้ว เราก็มีการสอนเรียกว่าคุตบะห์ นะสอนเรื่องความเป็นอยู่ สอนเรื่องหลักการสอนให้มีความเป็นอยู่ที่ดี หลักการที่ดี ปฏิบัติตัวที่ดี อ่า ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีที่เราสอน อ่าการสอนก็ขึ้นไปอยู่บนมิมบัตข้างหลังที่ท่านเห็นนะครับ
ค่ะ
เราก็สอนหลังจากละหมาด หลังจากเราสอนเสร็จ ทุกคนก็รับประทานอาหารร่วมกัน เราก็จะจัดโต๊ะที่รอบๆบริเวณ มีเต็นท์แล้วก็มีอาหาร ซึ่งรับประทานกันได้อย่างอุดมสมบูรณ์ เป็นวันรื่นเริงของอิสลาม
ค่ะ
วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่ง มันมีสองวัน วันที่สองจะอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ช่วงหลังจากไป เอ่อ เขาไปทำฮัจญ์นะ อันนี้ครั้งที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอิสลามมีสองวันที่รื่นเริง ไม่ใช่วันปีใหม่ ไม่ใช่วันสงกรานต์ เป็นวันที่หลังจากเราถือศีลอดแล้ว เราฉลองการถือศีลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ รับประทานอาหารร่วมกันมีการแจกข้าวสารเรียกว่าข้าวสารฟิตรอ มีข้าวสารมาแจกให้กับคนจน
ค่ะ
นะคนจนคนขัดสน คนเดินทางอะไรพวกนี้เราก็มีข้าวสารมาแจกนะข้าวสารนี้เรียกว่าข้าวสารฟิตรอ ซึ่งทุกคนจะต้องจ่ายโดยประมาณ สองจุดห้า กิโล เพื่อเอามาลบล้างในความบกพร่องที่เราได้ถือศีลอดไปในเดือนรอมฎอน
ค่ะ
เราอาจจะมีข้อบกพร่องไปบ้างอันนี้ก็เป็น ซะกาตฟิตรอเป็นการชดเชย
อืม
อ่าครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการให้กับคนที่ยากไร้คนที่จน นะครับคนที่ ลำบากอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
นั่นนะเป็นซะกาตเรียกว่าซะกาตฟิตรอนอกเหนือจากซะกาตที่จะต้องจำเป็นที่ใช้ที่อยู่ในหลักห้าประการนะครับ
ค่ะ
อ่า
ทีนี้พูดถึงในเรื่องของวันเฉลิมฉลองหลังถือศีลอดเนี่ย
อืม
การเฉลิมฉลองเนี่ย อาหารในวันเฉลิมฉลองเนี่ยจะเป็นแบบไหนคะ
อ๋ออาหารแล้วแต่เป็นอาหารพื้นเมืองเป็นอาหารเอ่อที่ทานกันเป็นประจำเช่นที่นี่เราก็จะมีแกงมัสมั่นมีผัดวุ้นเส้นมีไก่ทอดอะไรก็เหมือนทั่วๆไป
ค่ะ
ก็เป็นอาหารไทยทั่วๆไปที่ที่ที่เราทานกันนะนะแล้วก็มีผลไม้แล้วมีขนมมี วันนั้นจะเป็นอาหารที่เยอะมากเออทางมัสยิดเราก็จะทำขึ้นมา
อืม ค่ะ
อ่าเรารู้ว่าสัปบุรุษเรามีมาละหมาดประมาณสองร้อยคน
ค่ะ
สองร้อยคนเราก็จัดเตรียมอาหารไว้ประมาณสองร้อยแล้วก็ทานบุฟเฟ่ต์อ่า
อืม
แล้วถ้าเหลือเราก็ตักแจกให้คนที่เอ่อขัดสนก่อนหรือคนที่จนก่อนตักกลับบ้านไปอ่าอันนั้นเป็นวันฉลองของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงคะ ก็เป็นการใช้ชีวิตปกติ
อ่าใช้ชีวิตปกติแต่เราจะมีถือศีลอดอีกหกวันหลังจากนั้นแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นภาคบังคับ
ค่ะ
นะ สามสิบวันหรือยี่สิบเก้าวันในเดือนรอมฎอนเป็นภาคบังคับ
ค่ะ
นะเป็นข้อข้อที่หนึ่งในห้าข้อ หลังจากนั้นเป็นภาค สมัครใจ
อืม ค่ะ
อ่าเรียกว่าสุนนะนะหรือสุนัตอ่าเป็นภาคสมัครใจอีกหกวัน ถ้าใครก็ตามที่ถือศีลอดหลังจากนั้นอีกหกวัน ผลบุญเท่ากับท่านถือศีลอดตลอดปี
อืมค่ะ
อันนั้นหมายถึงผลบุญนะฮะเราไม่ได้ถือศีลอดตลอดปีแต่เราถืออีกหกวันโดยไม่ขาดหลังจากวันนั้นหลังจากวันที่เรารื่นเริง
ค่ะ ค่ะ
นะผลบุญพระเจ้าจะทดแทนให้เท่ากับถือศีลอดตลอดปี
ค่ะ
ครับ
โอ้ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยผู้คนจะนิยม ถือศีลอดต่อกันไหม
อ่าส่วนใหญ่ก็ก็มีนะฮะคนที่เขาร่างกายสุขภาพดีอ่าเขาก็จะถือต่อ
ค่ะ
ส่วนคนที่สุขภาพไม่ดีหรือร่างกายไม่ดีเขาก็จะหยุดแค่นั้น แต่อิสลามไม่ได้บังคับขนาดว่าคนป่วยคนไม่สบายหรือแม่ ที่กำลังให้นมลูก
ค่ะ
คุณสามารถที่จะยกเว้นผ่อนผันได้
ค่ะ
แล้วก็ไปจ่าย อาหารไปจ่ายให้กับคนจน
ค่ะ
ต่อวันต่อวันเป็นการทดแทน
อ๋อค่ะ
ยกเว้นคนที่ สุขภาพไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
แล้วแม่ที่ให้นมลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะ ไม่ไม่ถือศีลอด ในช่วงนั้นแต่ก็ต้องจ่ายเป็นข้าวสาร หรือจ่ายเป็นอาหารที่เราละศีลอดทุกวันให้กับบุคคลหนึ่งคนทุกวันต่อหนึ่งวันหนึ่งวันจนครบ นะฮะ
อืมค่ะ
เราก็มีข้อที่ ให้ปฏิบัตินะครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของการถือศีลอดนะคะ
เสียการถือศีลอด
ซึ่งก็บางท่านอาจจะเข้าใจว่าโอ้จะต้องถือศีลอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนเลยอันนี้ไม่ใช่นะคะยังมีข้อยกเว้นอยู่สำหรับผู้ที่อาจจะเป็นผู้ที่ป่วยนะคะหรือร่างกายสภาพร่างกายไม่พร้อมนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของถือศีลอดและทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของความเป็นอยู่
มีข้อยกเว้น
ชาวมุสลิมที่อยู่ที่ประเทศไทยของเราซึ่งเป็นประเทศของชาวพุทธอะค่ะความเป็นอยู่ร่วมกันเป็นยังไงคะ
อ่า อ่าอันนี้ก็ ปัญหานี้คำถามนี้เนี่ยก็จะถูกถามอยู่บ่อยๆเหมือนกัน
ค่ะ
จริงๆในประเทศไทยมีอิสลามประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ล้านคนนะ
ค่ะ
ทั้งทั่วประเทศถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขอมาอัพขอไปด้วย แล้ว ที่มากที่สุดก็คือภาคใต้
อ๋อค่ะ
นะฮะภาคใต้นี้จะมาก แล้วก็ในกรุงเทพก็จะมีบางส่วนแล้วก็แถว ตามริมคลองต่างๆแล้วก็นนทบุรี แล้วก็ตามหนองอย่างหนองจอกเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดสมัยห้าสิบปีที่แล้วหกสิบปีที่แล้วเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มุสลิม
โอ้เยอะมาก
คนที่นับถือศาสนาอิสลาม
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวนี้มีหมู่บ้านมันก็จะมากขึ้นมันก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ถามว่าเราอยู่ยังไง
ค่ะ
เราอยู่ทำตัวปกติเหมือนกับเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่มุสลิมทั่วไป
ค่ะ
ในเรื่องของภาคสังคม นะครับเราสามารถร่วมงานกันได้ในภาคสังคม
ค่ะ
นะแต่เรื่องศาสนาแล้วอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าวันหนึ่งเราต้องละหมาดห้าเวลา
ค่ะ
เราไปทำงานบริษัท เช้าเราละหมาดที่บ้านไป พอไปถึงนู้นช่วงเวลาเข้ามันก็เที่ยง
ค่ะ
เวลาพักพอดี
ค่ะ
เราก็ไปหามุมหนึ่งเอาผ้าปูละหมาดเล็กๆไปผืนหนึ่ง มุมหนึ่งเราก็ไปละหมาดเพราะไม่กินเวลาทำงานของบริษัทหรือไม่กินเวลาทำงานขององค์กรใดองค์กรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเราสามารถทำได้หลังเที่ยงสมมุติว่าวันนี้เข้าเวลาเที่ยงครึ่งเราประทานอาหารเที่ยงไปทานอาหารเสร็จเที่ยงครึ่งเราก็มาละหมาด นั่นแหละครับ
ค่ะ
ตอนเย็นก็เหมือนกัน ตอนเย็นบริษัทเลิกสี่โมง ที่ทำงานราชการเลิกสี่โมงหรือสี่โมงครึ่งเราก็ละหมาดต่อได้
อืม
หรือบริษัทเลิกห้าโมงหลังบริษัทเลิกห้าโมงเวลาช่วงนี้ยังดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเราก็ละหมาดได้
ค่ะ
นั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นอิสลามความเป็นอยู่ตรงเนี้ยถ้าคนที่เคร่งครัดในศาสนาเราไม่มีข้ออ้างเลยว่าไปทำงานบริษัทแล้วละหมาดไม่ได้ไปทำงานองค์กรหรือไปทำงานราชการแล้วละหมาดไม่ได้ไม่ใช่อยู่ที่ตัวเรา
ค่ะ
เพราะเวลาละหมาดนั้นไม่ตรงกับเวลาที่ทำงาน เป็นเวลาเลิกงานเป็นเวลาพัก
ค่ะ
เราก็ต้องละหมาด พอละหมาดเสร็จเพื่อนอย่างเราทำงานอยู่ เพื่อนเป็นคนพุทธเป็นคนอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะรู้เลยพอเราบอกเออขอเวลาไปละหมาดเขาจะเข้าใจ
ค่ะ
อ่าเนี่ยเข้าใจแล้วก็ความเป็นอยู่เราก็อยู่ด้วยกันตามปกตินะเรื่องการ กิน การกินเนี่ยอิสลาม ไม่ใช่ว่าบางคนไม่เข้าใจว่าแค่ไม่ไม่ทานหมู
ค่ะ
เออแค่ไม่ทานหมูก็ไก่ทานได้หรือเนื้อทานได้ จริงๆแล้ว สัตว์ที่อนุญาตให้ทานเนี่ย ต้องเชือดด้วยนามพระเจ้า ไก่เวลาจะเชือดเนี่ยก็ต้องเชือดด้วยนามพระเจ้า
ค่ะ
เออเราจะกล่าวนามพระเจ้าแล้วเชือด
อืม
วัวเนี่ยแพะแกะเนี่ยจะเชือดด้วยนามพระเจ้าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตาฮาลาลเข้าใจใช่ไหม
อา ค่ะ
ตาฮาลาลนี่จะมีประโยชน์มาก เราไปซื้อไก่ในตลาดจะมีตาฮาลาลเราก็ซื้อมายกถุงมาได้
อ๋อ ค่ะ
จะมีฮาลาลเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยตาฮาลาลเนี่ยจะมีหลายหลายที่
ใช่ค่ะ
ที่ที่เป็นตาฮาลาลเพราะฉะนั้น บางคนไม่เข้าใจคิดว่าทานได้ทั้งนั้นนอกจากหมูแล้ว
อืม
จริงๆแล้วเราต้องดูด้วยว่า ไก่ตัวนั้นถุงของมันมีตาฮาลาลไหม
อ๋อ
เนื้อในถุงนั้นมีตาฮาลาลไหม
ค่ะ
แกะในถุงนั้นหรือแพะในถุงนั้นที่ก็แช่เย็นไว้มีตาฮาลาลไหมถ้ามีตาฮาลาลทานได้อ่าเพราะนั้นจะลำบากเรื่องหนึ่งก็เรื่อง การทานอาหาร
ค่ะ
ส่วนความเป็นอยู่ทั่วไปเรา ปฏิบัติตัวเหมือนกันการแต่งกายนุ่งกางเกงอะไรปฏิบัติตัว ปกติเหมือนกัน
ค่ะ
ตามวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
อืม
อย่างอิหมัมไปมักกะไปซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
จะไป เราก็แต่งชุด ชุดอย่างนี้นี่เป็นชุดเหมือนกับเป็นชุด พื้นเมืองของเขาเลยเขาแต่งนี้ถึงแม้จะไปละหมาดก็ต้องแต่งอย่างนี้ถึงเป็นกษัตริย์ก็ต้องใส่ชุดอย่างนี้
อืมค่ะ แบบนี้เหมือนกัน
ใส่ข้างบนอ่านี่แหละเราก็แต่งชุดอย่างนี้แต่เวลาเราละหมาดเราก็แต่งอย่างนี้
ค่ะ
อ่ามันมันเรียบร้อยแล้วมันเป็นต้นแบบของศาสนา
อืม
อ่าแต่ถามว่าใส่กางเกงใส่เสื้อแขนยาวละหมาดได้ไหมได้ อ่าใส่ผ้าสโรงบางคนอ่าอย่างทางใต้นี้จะเป็นผ้าสโรง
ค่ะใช่ค่ะ ผ้าสรงค่ะ
ผ้าสโรงใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกละหมาดได้ไหมได้
อืม
เพราะนั้นวัฒนธรรมการแต่งตัว ตามพื้นที่นะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร อย่างวันนี้คนมาละหมาดที่มัสยิดวันนี้วันศุกร์
ค่ะ
บางคนก็นุ่งกางเกงบางคนก็นุ่ง ผ้าบางคนก็ใส่โต๊ะอย่างเนี้ย
อา
ก็ฟรีแล้วแต่ นะฮะ
อือฮึ
การแต่งตัวนี้ก็เหมือนทั่วๆไปความเป็นอยู่ ส่วนความเป็นอยู่ตรงเนี้ย ในรอบๆมัสยิดเนี้ยจะไม่มีมุสลิมเลย
ค่ะ
ข้างในชุมชนก็ไม่ใช่มุสลิม
อืม
นะ เราอยู่กันด้วยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
ค่ะ
ลำโพงข้างบนเรามี เวลาเราประกาศอาซานเขาเรียกอาซาน
ค่ะ
ตอนตีห้าอาซานเนี่ย ถ้าชุมชนที่ในหนองจอกอะไรเนี่ยเขาจะอาซานออกไงเพราะเป็นชุมชนมุสลิมทั้งหมดพออาซานก็คือเหมือนกับการปลุก
ค่ะ
ปลุกให้ไปละหมาด
อืม
อ่ะแต่เราอยู่ที่นี่ชุมชนตรงนี้ไม่มีมุสลิม
ค่ะ
เราก็ไม่ ไม่อาซานขึ้น
ไม่ได้ อ๋อ
ใหม่ข้างบนเราก็ใช้แค่ข้างใน ไปอาซานแค่ข้างในก็ตรงนี้ใกล้ๆ
ค่ะตอนตอนแรกเราก็ยังถามกันอยู่ว่าเห็นมีลำโพงเนี่ย
นะ อ่า ใช่
พอถ้าหากว่ามีเสียงออกไปเนี่ยคนในชุมชนอยู่ใกล้นี้จะมีปัญหาไหม
เออเราเราไม่ได้ทำเพราะไม่มีบ้านมุสลิมเลย
อืมค่ะ
เอออันนี้ความเป็นอยู่เราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะอย่างวันพระเนี่ยทางวัดอีสานเนี่ยก็ยังได้ยิน
ค่ะ
เนี่ยตีน้องเน่งน้องแน็กอะไรเนี่ยเราก็ได้ยินตั้งแต่เช้า
เสียงอาใช่ค่ะ ค่ะ
นะแต่ของเราเนี่ยมันไม่มีชุมชนมุสลิม
อืม
เราก็ไม่ใช้ลำโพงใหญ่ก็ใช้ภายในอันนี้คือความเป็นอยู่
ค่ะ
ที่เอื้ออาทรต่อกัน ช่วง โควิด
ค่ะ
เราจัด สมมติว่าจัดอของห้าสิบชุด
ค่ะ
มีข้าวมีปลากระป๋องมีน้ำมันมีน้ำตาลมีไข่
ค่ะ
เราก็จัดชุด เราก็แจกทั้งหมดไม่ใช่แจกเฉพาะมุสลิม อ่าเป็นมุสลิมที่จนที่มาละหมาดกับเราเราก็แจก
แจกให้คนไทยด้วย ค่ะ
แล้วเราก็แจกในชุมชนที่เราอยู่
อืม
ที่ไม่ใช่มุสลิม
ค่ะ
เราต้องการทำให้เห็นว่าอิสลามไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร นะเป็นมิตรกับทุกคนเป็นมิตรกับทุกศาสนา
ค่ะ
แต่ถ้าเรื่องศาสนาละกุ้มดีนุกุ้มวลียดีนก็คือเรื่องศาสนาต่างคนต่างปฏิบัติอย่าก้าวก่ายกัน
อืมค่ะ
นะครับอันนี้คือความเป็นอยู่
ค่ะ โอ้อันนี้เนี่ยแค่ฟังในเรื่องของความเป็นอยู่ร่วมกันของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะที่อยู่ในพื้นที่ของไทยพุทธของเราเนี่ยการเป็นอยู่ร่วมกันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยเพราะทุกคนอยู่ด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะโอ้แค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยได้รับความรู้
อ่า
มากมายเลยนะคะที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อนนะคะซึ่งอย่างเรื่องของเอ่อ การการไปช่วยเหลือนะคะเอ่อชาวมุสลิมเนี่ยก็มีการช่วยเหลือคนไทยนะคะแล้วก็มีการเอ่อไปร่วมกิจกรรมเอ่อทำกิจกรรมร่วมกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ก้าวก่ายในเรื่องของพิธีทางอะไรต่างๆนะคะ
อ่า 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 ก็จะมี เอ่อทางวัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
อ่าจะจัดทุกปี แต่มาหยุดช่วงที่โควิด จัดทุกปีก็คือสามศาสนา
ค่ะ
มีพุทธ อิสลามคริสต์ ก็มาเชิญเอ่อมาเชิญอิหม่ามไป
ค่ะ
ทางพุทธก็จะมีพระ ทางคริสต์ก็จะมีพ่ออะไรเนี่ย
ค่ะ
ไป แล้วนักเรียนที่จะมาฟังเนี่ยเขาก็ไปคัดนักเรียนมาเนี่ยเอ่อทั้งสมมุติว่าวันนี้ต้องการสามร้อยคน
ค่ะ
ก็จะมีอิสลามสัก ห้าสิบคนแต่ที่อิสลามในในเมืองนี้มันก็น้อยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นพุทธกับคริสต์พุทธก็จะเยอะหน่อย แล้วก็จะให้เวลาพูดคุย อธิบายถึงศาสนาของแต่ละคนเองอิสลามก็อธิบายของอิสลามความเป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คริสต์พุทธ
ค่ะ
เขามีจัดทุกปีนะฮะ
อืมค่ะ
จัดแล้วการจัดเนี่ย บางครั้งก็จัดที่ วัฒนธรรม
ค่ะ
ที่
ศาลากลาง
ศาลากลาง บางครั้งสัญจร
ค่ะ
ไปจัดที่
โดมอ่าอ้าวเป็นลาเพลินก็มี
เพลาเพลินบ้าง เคยไปจัดที่เพลาเพลินแล้วก็ไปจัดที่ ทางโรงเรียนอะไรที่หนองกี่อะไรเงี้ยเขาเขาเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆเปลี่ยนที่
อ่าก็มี อ๋อค่ะ ค่ะอันนี้เนี่ย
ทำให้ความเป็นอยู่ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ว่าอิสลามเป็นยังไงพุทธเป็นยังไงคริสต์เป็นยังไง นะเพื่อต้องการที่จะให้อยู่ร่วมกันได้ ในขณะที่เราต้องไปโรงเรียน
ค่ะ
ต้องไปทำงานที่เราจะต้องเจอกัน อ่าครับ
นะคะอันนี้เนี่ยตามคอนเซปต์ที่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้ค่ะมองดูเวลาเวลาของรายการใต้สันติสุขของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้ก็ไขข้อสงสัยในเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นอยู่ของพี่น้องชาวมุสลิมกับชาวไทยอยู่ร่วมกันได้นะคะอย่างสันติสุขนั่นเองค่ะวันนี้ดิฉันพิมพ์ปกาวิรามค่ะพร้อมกับอิหม่ามนิวัฒน์โพบางนะคะต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
โอชุมพรประตูเมืองใต้ มาเที่ยวกราบไหว้สมเด็จในกรม ระนองน้องจ๋าภูเขายากายูนไม่คม สุราษฎร์นาชมเมืองคนดีและไม่สีบ้านดอน โอพังงาคานุราที่งงงาย ภูเก็ตก็สวรรค์งาสายเป็นสีทองสองวีรสตรีบารมีหลวงพ่อเชมคุ้มครองกระบี่นามองงามงาสายใต้ทะเล นครศรีจา เป็นมาตั้งแต่นมนาน โบราณสถานพระธาตุคู่เมืองนคร เดือนสิบของมา ผู้คนกราบไหว้ขอพร ลมจากนครอย่าลืมและไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่างเมืองพระยารัชดา กำเนิดเกิดมาอย่างพาราดอกสีตรัง เมืองพัทลุงกำเนิดโนรานายนัง สตูลไม่ทำไงใครบอกจำชีวา โอสงครานกน้ำเพลินตา อาสาบิลลา ยิ่งพาเพลินใจ เมืองใหญ่สองเลสะพานป่าเปรมกว้างไกล การค้ายิ่งใหญ่ แดนปากใต้บ้านเรา โอปัตตานีรักกันไว้เถิดพี่น้อง จับมือปลองดองดามควานไว้ให้ยืนยง นกเขาเสียงดี ลุงยี่งาสายหน้าชม ไม่มีตรมตรมมาชมละเมืองปัตตานี โอบางนาราเพลินตาตรึงใจ แหล่งแลยิ่งใหญ่ชนรักศาสนา ลงก้องรถวานกำเนินเกินมา โอเมืองยะลาสุดแคว้นแดนสยาม